แล้ววันนี้บอกแล้วไงว่าไม่มาคนเดียวให้ยาให้ยา อ้าวอ้าวอ้าวงานนี้ นะไม่รู้ว่ายังอยู่ในห้องหรือเปล่าทุกท่านคะ อย่างที่บอกนะคะบริษัทนะคะมีความเชี่ยวชาญยังไม่พอเลือกสินค้าใช่ไหมแต่วันนี้4 เดือนที่ผ่านมาเมื่อกี้ฉันพูดสินค้าไปแล้ววันนี้มีคนมาตอกย้ำพูดช่วยฉันด้วย นะทุกท่านคงคุ้นรูปผู้นี้ ทุกท่านคงคุ้นรูปผู้ชายท่านนี้มาสักพักแล้วแหละนะคะอยู่ในกลุ่ม Open Chat แล้วชอบมีเคสแชร์ไปถ่ายกับรูปพระบ้างนะคะ ฉันจะบอกเลยว่าพอฉันได้ฟังนะคะ ท่านนี้แชร์ให้ฟังว่า ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราดื่ม Merris แล้วดียังไงเนี่ยฉันบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องชวนมา VIP นึงไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องมาเล่าให้พวกเราฟังไม่ได้เลยไม่อยากฟังคนเดียวนะคะบอกเลยนะคะผู้ใหญ่เรียกผู้ใหญ่เขียวเห็นร้านไหมคะทำป้ายไวนิลเรียบร้อยแช่ตู้เย็นเรียบร้อยนะคะนี่แหละค่ะ นะผู้ใหญ่เขียวเนี่ยนะคะบอกเลยว่า รู้จักกับ Merris ด้วยออนไลน์นะคะ ไม่ได้รู้จัก Merris ด้วยการที่รู้จักใครเลยไม่เจอในออนไลน์ แล้วผู้ใหญ่เขียวผู้ที่เรียกว่าผู้ใหญ่เขียวคือเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ปราจีนบุรีค่ะทุกท่านคะ แล้ววันนี้เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยนะคะเป็นภูมิแพ้มาแล้ว15 ปี กิน Merris ของเราดื่ม Merris ของเราไป อยากรู้ไหมเป็นยังไง ไม่บอกดีกว่า <laughs> เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่เขียวของเรามาแชร์ให้ฟังนะคะว่าวันนี้หลังจากดื่ม Merris ของเราไปแล้วเนี่ย เป็นยังไงภูมิแพ้15 ปีเป็นยังไงคะผู้ใหญ่อยู่ในซูไหมคะผู้ใหญ่คะ อยู่ไหมเนาะผู้ใหญ่คะ ที่เปิดไมค์อยู่เปล่าผู้ใหญ่คะ
ครับ สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่คะเรียนเชิญเลยค่ะอยากให้ผู้ใหญ่แชร์หน่อยค่ะว่าวันนี้เนี่ยอาการเป็นภูมิแพ้เป็นยังไงแล้วก็ลูกค้าลูกบ้านที่กิน Merris ไปที่ว่าเดินไม่ได้แล้วเดินได้เนี่ยเป็นยังไงอยากให้ผู้ใหญ่แชร์ให้พวกเราได้ฟังหน่อยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับต้องขออนุญาตที่หนึ่งที่ไม่ได้เปิดไฟนะครับ เพราะว่าที่ไม่ได้เปิดกล้องเพราะว่าคือ ฝนตกด้วยแล้วก็มีเพื่อนๆมานั่งที่บ้านด้วยนะก็นั่งทานนั่งอยู่ คือขออนุญาตแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะครับสำหรับผมชื่อจริงนะครับ ชื่อจิรทิพย์ม่วงงามนะครับ หรือเรียกทั่วๆไปว่าก็ผู้ใหญ่เขียวนะครับ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขอสวัสดีบอสแล้วก็ผู้บริหารโค้ชนะฮะแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ได้มาแชร์ประสบการณ์ กับตัวเองนะครับ ถ้าเป็นพระเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าประสบการณ์เนาะเหรียญประสบการณ์นะ ก็วันนี้นะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะครับจะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ถ้าถามว่ารู้จัก Merris ได้อย่างไร แน่นอนครับเพราะว่าชีวิตผมก็อยู่กับโลกโซเชียลก็คืออาจจะไม่ได้เล่นเยอะอยู่กับไลน์บ้างอยู่กับ เฟซบ้างเพราะว่าด้วยหน้าที่ก็ต้องอยู่กับไลน์นะไลน์กลุ่มก็มีส่วนตัวอยู่ก็มี40กว่ากลุ่มนะครับ ครับวันหนึ่งได้มีโอกาสได้เห็น Merris ผ่านช่องทาง Facebook นะครับ ก็สนใจนะครับก็บอกว่าเป็นเครื่องดื่ม อารมณ์ดี Merris นะฮะเราเห็นแค่แพ็กเกจ ขึ้นมาก็ คือมันโดนใจตัวเองครับว่าเฮ้ยแพ็กเกจก็สวยแล้วก็ อยากจะเข้าไปดูข้างในว่าเขาสวยแค่ไหนก็เลยลองคลิกเข้าไปดู พอคลิกเข้าไปก็ จะมีเขาเรียกอะไรฮะแอดมินใช่ไหมฮะไปที่ Messenger นะก็ ผมก็เลยแนะนำ ก็เลยขออนุญาตติดต่อเขาก็เลย แนะนำลิงก์ของน้องหมีนะครับโค้ชหมีให้นะฮะก็เลยมีโอกาสได้สมัคร ยิ่งบอกว่าสมัคร0 บาทอย่างนี้เฮ้ยคนไทยเราชอบ ก็เลยลองสมัครเสร็จ เห็นผมก็เลยเข้าไปดูในลิงก์ของเขานะฮะในตามที่เขาโฆษณามา ว่าเป็นเบาหวานความดันหรืออัมพฤกษ์อัมพาตเป็นเนื้องอกในสมองเนื้องอกต่างๆที่ ทานดื่มน้ำ Merris น้ำแร่อัลคาไลน์เข้าไปแล้วแบบ ทำให้เนื้องอกของเขานะฮะยุบลงได้ คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เดินได้ ผมก็เลยมองว่าเฮ้ย ขี้โม้หรือเปล่านะฮะ ผมมองมุมนี้เลยนะแล้วผมเป็นคนที่บอกว่าเฮ้ย ถ้าดีขนาดนี้ ผมไม่ขออะไรมาก ผมขอเข้าไปอยู่ในนั้น ไปเป็นคนไข้หนึ่งในนั้นนะฮะซึ่งน้ำดื่มไม่ใช่เป็นยารักษาโรคแต่เป็นน้ำดื่มเพื่อสร้างภูมิ ผมยิ่งได้ยินคำว่าสร้างภูมิให้เรา มันเข้ากับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับสร้างภูมิก็คือถ้าเรามีภูมิแข็งแรง ไม่มีอะไรมาทำลายเราได้นะฮะ ยิ่งโควิดตัวนี้เสียเวลามากนะครับกับคนที่ไม่มีภูมิแล้วไปเจอคนที่ติด ไวรัสโควิดเสียเวลางาน1 เดือนนะฮะ รักษาตัว14วันกักตัว14วันนะครับผมว่ามันจะเสียเวลามากผมก็เลยลองตัดสินใจดูว่าเฮ้ย อย่าให้ใครหลอกอย่าให้เขาหลอกเราได้ผมเป็นคนที่ชอบท้าทายฮะ ถ้ามีอะไรดีๆแล้วมาพูดเยอะๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบว่าดีจริงหรือเปล่า ถ้าบอกว่าเฮ้ยยิ่งเป็นอัมพฤกษ์แล้วเดินได้อัมพาตดีขึ้นเดินได้นะครับไมเกรนหายซึ่งขนาดยา ทุกอย่างยังรักษาแทบไม่ได้เลยแล้วมาเจอเครื่องดื่มตัวเนี้ยเครื่องดื่มอารมณ์ดี Merris นะฮะเป็นน้ำแร่อัลคาไลน์ ก็จะมีส่วนผสมของ กัญชาใบกัญชามานี้ มันใช่ที่ตัวผมเลยนะครับ ผมก็เลยลองสมัครแล้วก็ลอง ดื่มดูเองนะครับสัก 3-4 ขวดเพื่อไม่ให้ใครเขาหลอกเราได้ ผมบอกว่า ถ้าของเขาดีจริง ถ้าของเขาดีจริงนะครับให้เขาโชว์ ศักยภาพของเครื่องดื่มของเขา ผมเอาส่วนตัวนะคือผมเป็นภูมิแพ้อยู่ ตั้งแต่ปี 2550 ปีนี้ปี 2564 นะครับ14 15 14 ปีกว่าๆเกือบ15 ปีนะฮะ ผมบอกว่า ถ้าผม ดื่มน้ำ Merris เข้าไปแล้ว ผมดีขึ้นนะฮะผมก็จะบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้โม้นะผมก็คิดอย่างนี้นะฮะผมก็เลยลองดูนะมีโอกาสได้ลองก็เลย สั่งมาสมัคร0 บาทแล้วก็สมัครมา1ลัง 1,320 บาทนะครับก็เลยมาลองดื่มไปสัก3 ขวด พูดตรงๆนะครับว่าตกใจนะฮะ ดื่มวันแรก2 วันแรกเอฟเฟกต์ผมกลับมาทันที ปกติตอนเช้าๆเนี่ยผมก็จะตื่นมาแล้วจามไอจามจามจนน้ำมูกไหลซึ่ง ที่ผ่านๆมาเนี่ย ผมเป็นแบบนี้มา15 ปีนะฮะ15 ปีก่อนนอนผมจะทานยาแพ้อากาศ แล้วก็ตอนเช้านะครับ ก็ทานยาแพ้อากาศเหมือนกันทุกวันครับผมเป็นแบบนี้มา15 ปีตั้งแต่ปี 2550 นะครับเพราะว่าผมทำงานเฟอร์นิเจอร์ผมจะแพ้ฝุ่น ทำอู่ข้อพ่นสีนะครับเพราะว่าผมทำธุรกิจหลายอย่างนะครับทำธุรกิจหลายอย่างมากๆไปเจอทั้งสารพัดที่ผมทำให้ผมเป็นภูมิแพ้ขึ้นมา ผมก็เลยคิดว่าถ้าน้ำ เครื่องดื่ม อารมณ์ดี Merris ตัวเนี้ย ยี่ห้อเนี้ย ถ้าทำให้ผมหายได้นะผมบอกเลยว่าผมก็จะศรัทธา ในเครื่องดื่มยี่ห้อเนี้ยจริงๆผมจะไม่ค่อยเชื่อพวกของออนไลน์ที่เอามาขายเท่าไหร่นะฮะผมก็เลยมาพูดแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า15 ปี ที่ผมเป็นอยู่ทรมานมาก ท่านลองนึกดูนะครับในฐานะผู้นำ ตอนเช้ามาไปวัดวันพระ เราก็ต้องพาคนไปสวดนะครับ อาราธนาศีลซึ่งทั้งสวดทั้งอาราธนาศีลแล้วก็ทั้งจามน้ำมูกก็ไหลถามว่า เสน่ห์ของผู้นำไม่มี ขึ้นบนเวที จับไมค์พูดตอนเช้าหรือตอนไหนก็แล้วแต่ ทั้งจามทั้งพกผ้าเช็ดหน้าเล็กๆใส่กระเป๋ากางเกงสแลกแล้วควักขึ้นมาเช็ดจมูกเสน่ห์ไม่มีตรงนั้น ผมก็พยายามหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะภาพตรงนี้ผมจะหายไปนะครับผมก็เลยได้ มารู้จักกับ Merris แล้วก็ลองทานดู3 วันครับเอฟเฟกต์ตามมาอย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้ คือหนึ่งน้ำมูกผมไหล ผมไอจนเจ็บคอจนคิดว่าตัวเองติดโควิดทั้งที่ตัวเองฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะเป็นอะไรผมไอเสร็จจามสารพัดจะเป็นแบบทรมานมากอยู่ประมาณ5 วันนะครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ ผมก็ดื่มทุกวันนะครับพอหลังจากผ่านไป5 วันผมหาย ทุกวันนี้นะฮะตื่นเช้ามา ไม่ต้องพูดถึงเรื่องจามนะครับเอาแค่ยาแพ้อากาศทั้งหลายทั้งมวลต่างๆทั้งก่อนนอนตื่นนอนหรือหลังเที่ยงไม่ต้องพูดถึงนะผมไม่มีในตรงนั้น แล้วก็
โอ้
ในเรื่องของที่จะมาจามหรือ ยิ่งเราเป็นผู้นำและเวลาไปที่ งานต่างๆ
ก็ไม่จามแล้ว
เขาจะให้ไปจุดเทียนจุดธูปหน้าพระพุทธหน้าพระธรรมแค่ได้กลิ่นเทียนกลิ่นธูปเนี่ยเราก็จามแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จามแต่ตอนนี้ไม่มีฮะมันหายไปโดยปริยาย
โอ้โหสุดยอดแล้วยังได้กินยาอยู่ไหมคะผู้ใหญ่คะได้กินยาอยู่ไหม
แล้วผมก็บอกว่า ไม่มีครับ
ไม่มีเลยโอ้โห
ไม่มีครับ ไม่ทานเลยครับกาแฟผมก็ไม่ทาน
15 ปีนี่ก็คือจากที่กินยามา15ปีตอนนี้โยนยาทิ้งละ
อย่าว่าแต่โยนทิ้งครับผมขยำแล้วมันไม่มีในหัวสมองไม่มีในอะไรผมเลยครับทุกวันนี้ไม่มีเลยครับ
โอ้ โห 5วันเนาะสุดยอดมากเลยนะคะ
นะ แล้วที่ สิ่งที่ดีไปกว่านั้น
อ่ะ
คือผมบอกว่า
อ่ะ
ถ้าน้ำเครื่องดื่มเขาดีเนี่ยเราไม่ต้องไปโฆษณามาก เขาจะขายตัวเขาเอง
อืม
เขาจะขายตัวเขาเองหลังจากที่ผมเป็นร้านค้าเนาะแล้วก็ ด้วยความที่เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยผมก็จะพูดผมที่หน้าบ้านผมเนี่ยผมก็จะมีตั้งขวดตั้งไว้เต็มก็มีคนถามหลายๆอย่าง แล้วหลังจากที่ผมได้เจอกับตัวเองเสร็จเพราะผมเป็นภูมิแพ้
อืม
แต่ก็มีข้าราชการเกษียณหลายท่านนะครับ ที่ท่านเกษียณแล้วท่านหนึ่งคือสมัยก่อนท่านอาจจะดื่มเยอะนอนดึกพักผ่อนน้อยเหมือนผมเลยนะฮะ ท่านเดินไม่ได้แล้วก็พูดไม่ชัดลิ้นไก่อยู่ในลำคอ
อืม
ท่านพูดไม่ได้เดินไม่ได้
อืม อืม
แต่ความคิดท่านยังดีมากสมองท่านยังเป๊ะ ผมก็เลยเข้าไปหาท่านอันนี้ล่าสุดเมื่อ3-4
ค่ะ
วันที่ผ่านมา
ค่ะ
ไอ้ก่อนหน้านี้ประสบการณ์ผมมีเยอะครับผมถึงได้พูดได้เต็มปากว่าถ้าน้ำเขาดีผู้ใหญ่เขียวจะไม่โฆษณามาก
ค่ะ อืม
ให้เขาขายตัวเขาเองให้น้ำเขาขายตัวเขาเอง
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเคสนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ล่าสุดนะฮะเมื่อ3 วัน 4 วันที่แล้วผมก็ได้มีโอกาส เอาน้ำไปให้เขาลองนะหลังจากที่ผมไปถวายน้ำกับพระอาจารย์แล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไปหาอีกท่านนี้ท่านเป็นข้าราชการเกษียณ ท่านทานไป3 ขวด
อืม
แล้วเมื่อวันก่อนผมก็ไปหาท่าน ท่านประหลัดเป็นไงบ้างท่านบอกว่าแล้วท่านเดินเองคนเดียว ท่านเองเดินเองเดียวแล้วก็ท่านบอกว่า
อืม
วันนี้ไปประชุมที่อบต.เพราะว่าท่านได้รับให้เป็น คณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วท่านบอกว่ามีแต่คนชมว่าเอ้ยหนึ่งคือพูดได้สองคือเดินได้ คำว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือที่ปรึกษาเนี่ย
อืม
เราแค่ไปในจุดหน่วยเลือกตั้งมันก็ได้แล้วแต่ท่านบอกว่า
ค่ะ
ท่านเข้าประชุม
โอ้โหสุดยอดเลย
ท่านบอกว่ามีคนทักว่าเดินได้เดินได้เอง
ค่ะ เดินได้แล้วใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลย
เท่านั้นไม่พอจากคนที่พูดแล้วลิ้นไก่ลิ้นเขาเรียกว่าอะไร
โอ้หลายเคสมากเลยค่ะลิ้นไก่ค่ะลิ้นไก่เป็นยังไงอีกเคสหนึ่งอีกเคสหนึ่งค่ะ
ลิ้น ไก่ พูด เขาพูดไม่ได้เขาพูดในลำคอ
ค่ะ
เขาพูดในลำคอแต่เมื่อวันก่อนผมไปหาเขาเขาโทรมาหาผมแฟนก็โทรมาหาคุณนายผู้หญิงโทรมา
อ่ะ อ่ะ
เอาน้ำมาให้หน่อยอ่ะผมก็เอาไปให้อีกลังหนึ่งเขาบอกว่า
อ่ะ
ก่อนผมจะกลับบ้าน เขาบอกว่าไงรู้ไหมฮะเขาบอกว่า ต่อไปจะไม่สั่งเองนะจะสั่งผ่านผู้ใหญ่เขียวอยากให้ผู้ใหญ่เขียวมีรายได้ ผมก็หันไปมองว่าเฮ้ยปกติเขาจะพูดว่า
อ่ะ
เขาจะพูดในลำคอนึกออ้กนะคน
โอ ยขนลุกดูสิ
ที่พูดไม่ได้ แต่ผมสิ่งที่ผมประทับใจมากผมก็เลยพูดได้เต็มปากว่านี่แหละ ถ้าเป็นพระเขาเรียกว่าเหรียญมีประสบการณ์แต่ตัวเนี้ย
ค่ะ
มันคือประสบการณ์จริงๆจากที่ผม้ไปเจอมา
โอ ยสุดยอดมากเลยนะคะถ้าว่าเรื่องเคสของผู้ใหญ่เขียวนี่เป็นมีเป็นสิบสิบเคสแล้วมั้งคะตอนนี้เนาะคะโอ้โห
มีอยู่ประมาณ 7-8 เคสครับ
ผู้ใหญ่คะ
ถ้าเอาเริ่มต้นมาตั้งแต่ผมเริ่มรู้จักมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะถ้าเวลาทาพอนี่ก็คืออยากจะฟังต่อมากเลยโอ้โหผู้ใหญ่คะ
ใช่ ถ้ามากกว่านี้คือจริงๆเจาะลึกเรื่องรายได้จริงๆผมไม่เน้นเรื่องรายได้แต่ตอนนี้
ค่ะ โอเคเลยค่ะ
มันมีรายได้กลับเข้ามาหาผมซึ่งผมไม่รู้ตัวเฮ้ยมันมีมาได้ไงอ่ะผมก็เลยไปขยายสาขาว่าเฮ้ยนี่นะอันดับแรกให้เราดื่มก่อน
ค่ะ อ่ะ อ่ะ เออโอเค
ดื่มเสร็จปุ๊บถ้าเราดื่มแล้วได้ผล แล้วเราก็ไปขาย
โอเคเลยค่ะ โอ้โห
นะฮะ
ผู้ใหญ่คะ
ก็รบกวนเวลามาเยอะจริงๆอยากมีเวลาเยอะกว่านี้นะฮะ
ขอบ ไม่ใช่ค่ะ โอ้ยขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยค่ะโอ้โหวันนี้มาแชร์แบบทุกท่านคะขอบคุณนะคะก็กดหัวใจเป็นการขอบคุณผู้ใหญ่เขียวเราด้วยนะคะจริงๆอ่ะฉันอยากฟังต่อนะแต่ด้วยเวลาเนี่ยดูนาฬิกาเนี่ยคือฟังต่อไม่ได้เพราะว่ามันจะ3 ทุ่มแล้วแล้วก็วันนี้ทุกท่านค่ะจะ3
3 ทุ่มแล้ว
ทุ่มแล้วแล้วทีนี้วันนี้เป็นที่ยืนยันภูมิแพ้15 ปี นะดื่ม Merris ไปหายโยนยาทิ้งแล้วยังไม่พอขยำทิ้งด้วยเจ็บใจกินมาตั้ง15 ปีทุกท่านคะท่านว่าในประเทศไทยมีคนป่วยเป็นภูมิแพ้เยอะป่ะภูมิแพ้ยังหายแล้วเมื่อกี้นะฉันมีเนี่ยฉันฟังผู้ใหญ่เขียวนะทุกเช้าเราจะคุยกันนะผู้ใหญ่เขียวจะมีเคสมาแชร์ที่เพิ่งเราตื่นเต้นตลอดเวลาเลยตอนนี้8เคสละเคสลิ้นไก่พันกันอะถ้าพูดถึงขนาดนี้เนาะถ้าเราไปช่วยเขาแล้วเขาได้พูดได้ขนาดนี้เราคงปลื้มปริ่มใจอารมณ์แบบอย่างนี้เลยขอบคุณผู้ใหญ่มากๆนะคะที่มาแชร์เคสดีๆวันนี้เคสของตัวเองแล้วก็ยังเคสของลูกบ้านอีกนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณจากใจเลยนะคะสุดยอดมากเลยค่ะทุกท่านคะ